สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ น้ำมีมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ แล้วก็ สำหรับพกพาเนาะนะคะสำหรับพกพา เป็นมีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะมารับชมเล่มที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามรวมฝัก8นิ้วครึ่ง เฉพาะใบก็5นิ้วครึ่งเนาะนะคะ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ทุกท่านที่ สมัยก่อนเนาะนะคะ สมัยก่อนก็คือแบบ ทำแบบภูมิปัญญาชาวบ้านหรือว่าคิดค้นออกมาทำแบบง่ายๆนะคะ ทุกท่านนะคะ อย่างไรรูปแบบอยู่นะคะทุกท่านนะคะเป็นช่างชาวบ้านที่ไปทำที่วัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยหวายเนาะเชือกก็จะเป็นเชือกไนล่อนที่ชาวบ้านเขาเนาะสมัยก่อนก็คิดค้นมาออกทำออกมาเองนะคะ ทุกท่านแหละค่ะเราก็ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกอันนี้ก็ เป็นทองเหลืองนะคะที่เป็น ตรงกลั่นรัดนี่นะคะเป็นข้างนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ ทำออกมาง่ายๆเนาะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ฝังตะกรุด นี่ค่ะ ดอกหนึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายเสมาเปลวเพลิงเนาะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ใบมีดก็ สวยงามแล้วก็กระทัดรัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปสำหรับพกพาสมัยก่อนก็ จะมีปู่ย่าตายายของเราเนาะท่านจะพกตลอดเวลาเดินป่าเดินเขาไปไร่ไปนานะคะ ทุกท่านนะคะ สมัยก่อนก็ จะมีป่าดงดิบเยอะนะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านก็จะพกมีดของหลวงพ่อ ของหลวงพ่อลุ่งของหลวงพ่อเดิมนะคะ เพราะว่า สมัยก่อนห่างไกลความเจริญนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นป่าดงดิบเขาก็จะขึ้นล่าสัตว์เนาะนะคะ จะเป็นพรานล่าสัตว์แล้วก็หาของป่านะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่2นะคะ ด้ามรวมฝัก 12 นิ้วเฉพาะใบ 6 นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเป็นมีดพรานป่านะคะ ทุกท่านในผ่านการใช้งานมายาวนานแล้วนะคะ ผ่านการปลุกเสก ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ แล้วก็ด้ามนี้ก็จะเป็นด้าม เขากวางนะคะ ทุกท่านสมัยก่อน หลวงพ่อท่านจะนิยมนะคะ นิยมทำเอาเขากวางหรือเขาควายเขาเก้งนะคะ แล้วก็เป็นงาช้างนะคะ ถือว่าเป็นมงคลนะคะ ทุกท่านถือว่าเป็น มีพุทธคุณนะคะ ทุกท่านก็ให้แข็งแรงเนาะนะคะเนี่ยนี่ค่ะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นน้ำเขากวางนะคะนี่ค่ะ สมัยก่อนสัตว์ป่าก็จะเยอะนะคะ มีสัตว์ป่าเยอะแล้วก็จะมีเขาเก้งเขากวางนี่เยอะมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วย ทองเหลืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านเนาะนะคะ เนี่ยเป็นลายน่องสิงเป็นมีดของหลวงพ่อลุ่งนะคะเอยขออภัยค่ะเป็นมีดของ หลวงพ่อเดิมนะคะ เวลาน้ำพูดไวก็จะรัวหน่อยเนาะนะคะ เป็นน้องสิงนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร่องเลือดสีร่องนะคะ ทุกท่านกระดูกงูนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้สวยงามเป็นมีดพานป่า ผ่านการใช้งานมานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เวลาท่านขึ้นเขาเนาะอาจจะไป นอนป่าหรือว่าไป ล่าสัตว์ หรือว่าไป ทำ ไร่ทำนาหรือว่าขึ้นเขานะคะ ทุกท่านนะคะ ท่านก็จะ อาราธนาศีลแล้วก็ขอแม่นางธรณีนะคะ ทุกท่านบางครั้งก็จะกรีดตรงที่เอามีดวงกลมตรงที่ท่านจะนอนหรือพักผ่อนหรือว่าที่ท่านไปที่ต่างๆนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะผ่านการใช้งานมาตรงนี้นะคะ ทุกท่านเพราะว่ามีดของหลวงพ่อนี้ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง คือ ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์มีพิษนะคะ ทุกท่านถ้า พรานป่าหรือว่าท่านใดเป็นเจ้าของนะคะ ทุกท่านอธิษฐานจิตเนาะแล้วก็อาราธนาศีลนะคะ ทุกท่านให้ท่านปกปักรักษานะคะ ทุกท่านนะคะ เราจะ อยู่รอดปลอดภัยเวลาเข้าป่าเข้าดงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ก็คือเป็นมีดพรานป่านะคะ ทุกท่านเป็นมีดชาวบ้าน สำหรับเอา พกพาขึ้นเขาจริงๆนะคะนะคะ จะเป็นรอยอย่างนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพรานป่าหรือว่า คนหาของป่าเนาะบางครั้งก็จะหาพวกหมูพวก เก้งกวางนะคะ ทุกท่านบนเขานะคะ อยู่บ้านน้ำก็จะเป็นป่าดงดิบเนาะ น้ำก็จะเห็นพวกพี่ๆหรือว่าชาวบ้านนะคะขึ้นล่าสัตว์ไม่ว่าหมูป่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกท่านนะคะ มารับชมมีดเล่มที่3เนาะด้ามรวมฝัก11นิ้วนะคะ เฉพาะใบก็6นิ้วนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ แต่ก่อนท่าน ใครก็อยากบูชาท่านนะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแล้วก็มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ทุกท่านมีชื่อเสียงโด่งดังนะในด้านพุทธคุณเนาะนะคะ นะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนเป็นมีดชาวบ้านนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะรอยจานอย่างนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดทรงประหลดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดทรงประหลดเนาะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ กระทัดรัดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ร่องเลือดก็สองร่องเนาะเป็นรอยเล็บจิกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ได้มาจากชาวบ้าน ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเนาะสมัยก่อนท่าน คุณปู่คุณย่าท่าน ทำไร่ทำนาหรือว่าท่านเดินป่านะคะ ทุกท่านท่านจะพกตลอดเนาะนะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่4นะคะ ทุกท่านนะคะด้ามรวมฝัก11นิ้วเฉพาะใบ6นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดชาวบ้านเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดชาวบ้านไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านอาจจะเป็นไม้ แก่นไม้คูนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นแก่นไม้คูนก็ได้นะคะเพราะว่าเขาออกเหลืองๆหน่อยเนาะนะคะ รัดด้วยเชือกเนาะนะคะทำออกมาแบบง่ายๆภูมิปัญญาของช่างสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านนะคะ เขาจะทำออกมาแบบ ง่ายๆที่เอามาใช้จริงๆนะคะ ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งเนาะสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้มีรอยจานนะยังไม่มีตะกรุดฝังนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะสวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเก่าเดิมๆค่ะ นะคะเก่าเดิมๆเนาะนะคะ สวยงามนะคะ เป็นกระทัดรัดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่ 5 ด้ามรวมฝัก11 12 นิ้วครึ่งนะคะ12 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน 12 นิ้วครึ่งเนาะนะคะ นะคะ12 นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบ 7 นิ้วครึ่งนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ สมัยก่อนก็จะใช้พับแบบนี้นะคะ ทุกท่าน เครื่องไม้เครื่องมือยังไม่ทันสมัยแบบ เชื่อมเอานะคะ แต่ว่า เขาพับเอานะคะ ทุกท่านนะคะ สมัย ยุคต้นๆเนาะเขาก็จะใช้เครื่องพับเอานะคะนะคะ ด้ามก็จะเป็นรอยแกะสลัก นะคะทางด้ามและฝักและแกะสลักนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านนะคะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะอันนี้ก็จะแกะสลักเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นะคะ แห้งแกร่งเป็น ไม้นี่คือเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นโพนะคะ สมัยก่อนก็จะเป็นโพ เป็นโพแบบนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นร่องเลือดรอยเล็บจิกนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นกระหนกดอกไม้นะคะ สันมีดก็จะหนาอยู่นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเหล็กนี้เป็นไม่ใช่สนิมนะคะ เป็นขุม เหล็กนี้จะออกเหลืองๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นสมัยก่อนก็จะมีส่วนผสมหลายอย่างเนาะนะคะ ที่มาตีหล่อหลอมเป็นใบมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้รอยเล็บจิกคว่ำหงายนะคะ ทุกท่านร่องเลือดก็สวยนะคะ ใช้สิวสวรรค์ค่อยเซาะค่อยตอกเนาะกระหนกดอกไม้เนี่ยค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมไว้นะคะ อาจจะเป็นช่างแมนช่างไข่ยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยช่างที่ชาวบ้านช่างชาวบ้านที่มาทำที่วัดนะคะ ทุกท่านแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกเนาะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำได้เลยนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ทุกท่าน หรือสะดวกก็โทรมาโทรตรงก็ได้ค่ะ โทรตรงหรือว่า add ไลน์น้ำมาก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกท่านสวัสดีทุกท่านนะคะ